ใหญ่ดิเนี่ย
จับตำแหน่งไม่ได้เลย
นั่นแหละพี่ไปเร็วนั่นนั่นนั่น
จับตำแหน่งไม่ได้
ลำเลยนู่นไปนู่นไปทางนู้น
จับตำแหน่งไม่ได้
นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปทางนู้น
ใจเย็นใจเย็น
นู่น
มันสองตัวหรือเปล่า
เอาตัว
โอ้ยอย่างลึกเลยโดนโดน ดิ้นกุกกักกุกกักเลย
โอ้โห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  โอ้
เอาแล้วได้พัดแล้วได้พัดแล้วพี่น้อง
ย
โอ้ไฟแดงกันไปเลย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
โดนโดน
อุ้ย
สองตัวตัวเลยมั้ง
อย่าเอ้ยกู
โอ้โห
อะไร
โอ้
ไปไป
ขังขังมันไว้ก่อน
ขังไว้ขังไว้อยู่ โอ้ยแกยาอยู่
งูใหญ่นี่ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ เรียบร้อยทุกคน
ใหญ่ไหม
วุบโอ้ย
มามามาขึ้นฝั่ง
สวยงามครับ
โอ้สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องวันนี้บ้านผมฝนตกเชิงแรงคันแหละครับเซียนแอดโทรตามกับผมบอกว่าเห็นปลาขึ้นครับผมก็เลยเอาสุ่มมานี่พี่น้อง สุ่มสุ่ม เห็นว่าเห็นปลาขาวขึ้นตบมือเรียกผมชาชาชาอยู่นั่นผมมาถึงแล้วครับเดี๋ยวเดินไปหาเซียนแอดสักหน่อยครับผมมาติดตามรับชมกันครับ มีปลาสุ่มไหมอู้น้ำแดง น้ำแดงไหลลงครับผม เหตุการณ์น้ำแดงไหลลงนี่ปลาขึ้นแบบพวกปลาขาวเนาะมาดูกันครับ เดี๋ยวเอ้ยบ้านผมน้ำมันสีแดงครับน้ำดินดงครับผมมันไหลลงมาหลังอ่างครับ ข้างหน้าเราเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของบ้านผมครับ มันเป็นทุ่งนาหลังอ่างครับผม เป็นน้ำเชิงเยอะเนาะ เฮ้ยนี่ปลาแล้วมั้ง อู้แต่น้ำเอาเป็นว่าเดี๋ยวเห็นตัวไหนแทกแทกเราก็สุ่มเลยเนาะ อู้ น้ำลาดทุ่งนาหลังอ่างครับเซียนเอสอยู่ข้างหน้าเรา เป็นไงเซียน
จับตะกี้สองตัว
อู้น้ำตรงนี้น้ำมันไหล
ไม่ได้ซ้ำสองตัว
นี่นี่สุ่มมาแล้วสุ่มมาแล้วผมมาหาจับกบจับอึ่งกันไม่ได้เอาสุ่มไม่ได้เอาสุ่มมา
ใช่ครับนี่นี่มาดูมาดู
ได้เลยนี่
ได้อยู่สามตัวครับ
อู้ตื่นเต้นลืมแนะนำเพื่อนเลยเอาเซียนเอสจากวันหยุดให้อยู่กินนะครับ
สวัสดีครับผม นี่ครับ
สายให้อยู่หากินด้วยกันครับผมกดติดตามไว้เลยครับไม่ผิดหวัง
ดู ปลาหมอตัวอย่างใหญ่ครับ
อู้ปหมอนี่
ปลาหมอตัวโคตรใหญ่เลย
อู้อือ แม่
เอามือจับดินี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สนใจปลาหมอหรอกสนแล้วนี่นะ โอ้ไข่เต็มท้องเลยเอ็ดเอ้ย
สองสองตัวมันหนึ่งผมจับบ่ได้เพียนแต่หางเห็นแต่สันนี่แหละกึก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 มา
โอ้ นี่เดี๋ยวรุ่นนี้เดี๋ยวพี่น้องเอาสุ่มมา แหมดูปลาหมอดู เดี๋ยวดู
นี่เลย
โอ้โอ้มันต่ำมันต่ำ
กัดมือพี่เจ็บมากเลย อันนี้ตัวน้อยอันนี้ตัวน้อย
โอ้เอาตัวไหนได้ก็นี่แหละครับโอ้ใหญ่อยู่นะพอแล้ว
อู้นตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
พี่น้องเอ้ยสุ่มปลาดีกว่า
ไปครับผม
โอ้ โอ้น้ำไหลลงอ่าง แม่ไม่มีใครมาเลยมีแต่เราด้วย
พี่แตกไปตรงนู้นพี่ลืมแตกปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย
เอาเลยนะแอดสุ่มเลยพี่มีสุ่มเดียว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอยู่ไหมอยู่ไหม
พี่พี่พี่
ช่วยป่ะช่วยป่ะ
อุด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 ดูล่างอุดดูล่าง
เอาเท้าอุดได้ป่ะ
ได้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 
ไหนไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคเอาโทษเด้อพี่น้อง
นี่เรียบร้อย
โอ้ลุ้นกัน
ปลาขาวลูกปลาสูบ
อุ้ยปลาขาวแม่ไข่
โอ้โหพี่น้อง
โอ้มันมันครับ
สวยสวยสวย
อืมนั่นไงครับผมนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มาแล้วครับ
มา
แหวกน้ำมาแล้วพี่น้อง
ลุ้นไปด้วยกันยาวๆครับผม มันมาแล้วตัวแรก
มาแล้วครับมาแล้ว
อุ้ยได้มาอีกแล้วครับปลาหมอปลาหมอโกด <laughs> ปลาหมอเครียดใครมาไม่รู้ <laughs> เอานี่โอเค อ่า แจ๋ว <laughs> ปลาหมอครับตัวนี้ แม่ตกใจหมดพี่น้องเลย คิดว่าใช่ซะแล้ว <laughs> นี่ตัวนึงอยู่ในมือพี่น้องเอ้ยปลาหมอโคตรใหญ่เลย ตัวนึงอยู่ในซุ้มครับ ปลาขาวแม่ไข่อยู่ในซุ้ม ใหญ่จริงๆตัวนี้ เฮ้ยมันหวานครับ
ครับพี่น้อง โอ้
ปาดตัวนี้ตัวนี้ไหม
โห
โอ้ยอย่าหลุดมือนะ
สวยงามเลยพี่น้อง
อ่าโอเค มาเด้อ
แจ๋ว แจ๋ว
ได้มาเรื่อยๆครับผม
สนุกใหญ่เลยแบบนี้
<laughs> อื
เอาละทุกคน
มแต่ละตัว พิลึกพิลือปลา
โอ้ยไข่ เปลี่ยนๆเลยครับทุกคน ไข่ครับ
<laughs>
เอาหาจะมีคู่
เออ
อุ้ย โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนี้เสียนแอปใหญ่ครับ
เออ
ตัวนี้เสียนแอปใหญ่
เออ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยทุกคน
ได้เลยเว้ย
มาแล้วครับ
เอ้ยเขาไม่ใครโอ้โหใหญ่โอ้โห
โอ้ย เปล่งๆนะครับผม
คักคักคักปลาเริ่มขึ้นแล้วเอ็ดเนาะ
ครับดึกๆจะนั่นนี่
ดึกๆเริ่มขึ้นแล้ว เออตัวนี้ปลาดุกครับพี่น้อง ไหนปลาดุกก็ขึ้นแฮะ อืม
เรียบร้อยทุกคน
อืมใหญ่ไหม
วุบโอ้ย
มามามาขึ้นฝั่ง
สวยงามครับ โอ้
ได้หอดปลาดุก
แม่นเลยน้องเอ้ย
ดึกๆไม่ใช่ปลาจะขึ้นใหญ่นี่นี่สองทุ่มอยู่เลยครับปลาดุกขึ้นแล้ว
โอ้ย
ใส่ถุงเลยนะใส่ถุงปุ๋ยเลย เอ้ย มันหมานครับชวนพานไก่มาแล้วครับพานไก่กำลังเร่งเดินเท้ามาเออไม่ใช่เดินทางมา
เดินทาง
เดินเท้า โอ้หมานปลาดุกฮักยังไหม
โอ้ ย พักพี่
อืม
พักเนาะ
ฮักสักกระได โอ้มันมา โดนอีกแล้วครับ โอ้ สนุกใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้ อะไรครับ
นี่มือแม่นเนี่ยลงไปได้เลย
โอ้ปลาหมอครับ
<laughs> อีกหนึ่งแต้มครับผม
มาอีกแล้วมีแต่ใหญ่ๆเนาะ โอ้กำลังเสริมมาแล้วครับทุกคน เรียกพันไก่มาครับโอ้โห
สวัสดีครับ
จากไก่คนหากินนะครับเอาสุ่มมาพร้อมเลยไปเลยครับลุยเลยป๋านั่นน่ะข้างบนจะเป็นปลาหมอได้ไก่ข้างล่างจะเป็นปลาขาว อือเลือกเอาเลย พันไก่เอาแล้วพันไก่เอาแล้วนี่ งามลึก สุ่มโบราณเลยนั่นแหละ
เพื่อนชมพักบุ้งเพื่อน
อืมหาพักบุ้งไปพัด
เฮ้ยหาว่าไป
พอได้พัดไหมพักบุ้ง
<laughs>
นี่โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเอ้า เอ้า เฮ้ย เฮ้ยปลาหมอ โอ้โห แต้มแรกมาแล้วครับ
เอาใส่ไปใส่ได้ไหม
โอ้ย เอาไปละ
นี่ครับผลงานครับผม โอ้ย เหม็นไหมลูก
ช่วยกันช่วยกัน
เออ
นี่ครับผมทีมงานเรา
ถึงต้องช่วยกันทั้งสามคน นี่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 คน
นี่ เอาโอ้โหพันไก่สุ่มปลาดุกอยู่ครับเอาทำจริงสุ่มก็ขาเลยบ่
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
โดนโดน
อุ้ย
สองตัวซ้อนเลยบ่
อย่าเอ้ยกู
เอางู
อะไร
งู
ไปไป
ขังขังมันไว้ก่อน
ขังไว้ขังไว้อยู่ โอ้ยแกอย่าอยู่
งูใหญ่นี่ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
เฮ้ย
อย่าไปแล้ว
โอ้
งูน้ำนะครับงูน้ำนะ
ของงู
งูน้ำครับ
โอ้ยยุกยุ
สุ่มงู
ผมสุ่มงูครับ
แอนจกตัวใหญ่
ที่จะไปหาพันไก่ตะกี้นี่นะ
ปลาดุกนี่ เอาพ่อหมอนึกเป็นปลาดุก เอาเดี๋ยว
อ่าครับ
อย่างเงี้ยเมียงอย่างไร
บอลลี่บอลลี่
นั่นน่ะตัวใหญ่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เย็นมันหายจ่อย
เดี๋ยว เฮ้ยมันยุดมันยุดตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่พี่
ไอ้นี่เราตุ้มตุ้มตัวนี้
เดี๋ยว อยู่ไหมดูพี่น้องเอ้ย
นี่คนนี้
เห็นงูแล้วร้อนเลย
ปลาหมอ
หัวใหญ่
เลยกล้าบุมบามละ
โอ้โหไก่
ไหน เป็นโลไหม
โอ้
เกือบ
ติดงูมันก็ไหวมาทั้งนี้ดิงูที่ผมปล่อยมา
เต็มมือเลย เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ
เป็นไงเราโอ้
้
อยู่ไหมเนาะ
เป็นไงเรา
เห็นเห็นเหรอ
อืม
อุ้ยอยู่อยู่อยู่ป้าป้าครับ
อันนี้ก็อยู่
อยู่อยู่อยู่
คือของพันผล
โอเคเอา
ตัวงูยังไง
โอ้ เสียวอยู่งูก็มาทั้งนี้ดิ
งูงูไปนู่นแล้ว
<laughs> นี่ โอ้มีตัว เฮ้ยเอาปลาดุก
มาดูกันดิ
อันนี้ดุกของแท้แม่เกือบโดน
ดูดูดู
โอ้โอ้แม่
ดู โอ้โห
กินปลาดุกได้หรือวะลุน
โคตรใหญ่พี่น้อง
เอาเอาใส่ถุงกัน
อืม
เนี่ยเริ่มเริ่มปวดแล้วมันเฉียวผมมันนิดนึง
อ่า
โอ้ปลาดุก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 
ดุกอีหลีเนาะ
ลูกใหญ่ไหม
จับยากกับปลาดุก ใจเย็นครับใจเย็นตัวใหญ่อยู่เลยครับ อุ้ยโอ้โห
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยโอเคครับ
โอ้ใส่สวยพี่น้อง
ไม่ใหญ่เท่าไร
ใส่สวยใส่สวย
ไม่ใหญ่แต่ตัวแรกครับฮักยังซะแอดเดียว
นั่งยังให้ผ่านผลกัน เดี๋ยวจีเอวไหล
ไกลมาละ เอาแล้ว โอ้ทั้งหมดก็ซุ้มครับ ทางนี้ก็ช้างฮักเงี้ยงอยู่
อ่า
โอ้มันมัน สนุกเลยครับผม
ครับผม
อุ้ยทำไมกี้ว่าจิเบิ้ลสองเลยนะ
นี่
ลอยมันชิดกันไม่ชิดจักที
โอ้ โห อู้อู้อู้อิน
เอาแล้วได้พัดแล้วได้พัดแล้วพี่น้อง
โอ้ ย
โอ้ไฟแดงกันไปเลย
โอ้โห โอ้
ลืมเอากระทะมาหน่อย
โอ้ยผักบุ้งไฟแดงเลย
ไม่ได้เทียนสาวผักบุ้งทำอย่างคือ
โอ้มันไวเนาะปลาขาวมันเคยจับได้ง่ายนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่เห็นใหญ่หรอ
เอาเร็ว เอาเร็วเอ้ย
สมโดนตะปูมันนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
จะรุดมือไหม
โอ้โหโถโถโถ
ปลาเลย
ไข่เต็มท้องละ
โอ้ย
ไปครับเดี๋ยวไปหาดูต่อ ดูคู่กันครับผม
รุดมือ
โอ้โห
มันไก่ดำอีกตัวหนึ่ง
บ้านผมเหยียกปลาหมอหมกหรือเปล่าวะ
อืม อืมใช่ใช่
ขาวหมก
อืมขาวหมกครับ
หัว เอามา
ผ่านคนกำลังจะเทปลาครับ
ใส่ถุงปุ๋ยไว้ก่อนเราค่อยไปหากันต่อครับ เป็นโลเลยด้วยนี่ ปืนบอลงมันเอาเอียคาไป
นี่ตัวใหญ่ๆ
อยู่ไหมโดนแหละแต่ติดอยู่ไหม พื้นเสมอไม่ต้องดูก่อนครับวิธีสุ่มปลาคือเราอย่าเพิ่งไปกวนมันข้างในครับอู้นี่ไงมันหลอดได้หรอวะเองเอาตีนอุดครับที่นี่ ตรงตรงไหนมีช่องเองเอาเท้าอุดครับ จะไปยังไงจะอุดจะทันไหมเฮ้ยยังอยู่โอเคเนี่ยเห็นไหมพี่น้องที่นี่เราค่อยล่วงครับ ปลาหมอครับ อืม
อยู่แล้ว
อืมตัวไม่ใหญ่ นี่
โอ้ยไม่ใหญ่เขาก็เรียกปลาแล้วครับ
อือฮึโอเคมันมันครับไหนล่ะถุง
มีถุงตรงไหนด้วยนี่ <laughs> ได้ปลาแล้วลืมถุง
พันไกเรียกครับผมเพราะว่ายังคาอยู่อันนึงสุมไม่ได้ครับเสียงกับปลาไหลติดสุม ส่วนอีกอันนึงเอาไปปลาเลย ผมมาช่วยละ เบาเด้อเบาเด้อ
ตรงไฟเลยตรงไฟเลย
โอเคโอเคโอเคเห็นละเห็นละเห็นตำแหน่งละเห็นตำแหน่งละ เห็นตำแหน่งละ
เดี๋ยวอืมทางนี้ละ
ไหนไหนไหน
ไปนี่ละนั่นน่ะ
โอเคโอเคอุ้ย
นั่นนั่นนั่น
ปลาหนาเว้ย
ตัวใหญ่ดินี่แหละ
จับตำแหน่งไม่ได้เลย
นั่นแหละพี่
เออ
ไปเร็ว
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
จับตำแหน่งไม่ได้
ลำเลยนู่นไปนู่นไปทางนู้น
จับตำแหน่งไม่ได้
นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปทางนู้น
ใจเย็นใจเย็น
ไปทางนู้น
ใจเย็น
นู่น
มันสองตัวหรือเปล่า
เอาตัว
โอ้ยอย่างลึกโดนโดน ดิ้นกุกกักกุกกักเลยกุกกักกุกกักเลย
ถูกไหม
โดนกุกกักกุกกักเลย
ตัวใหญ่อยู่หรอก
เอาละเอาละ
อ๋อ
ปลาดุกซะว่าอีทรงนี่
เอาละ
เดี๋ยวนะ
งูน่ะ
เดี๋ยวนะเออกลัวจึงเป็นงูกับกลัว โอเคสนิทดี สนิทดีครับ
อืม
เป็น
เลียงล่างเลียงล่างไปเลย
ไหนพันไก่ว่าได้ปลาไหลนี่
ยังไม่ได้ดิ
เอายังจับเอาไม่ได้ปลาปลาไหลใหญ่ครับว่ามันบรูดซุ่มหลอดซุ่ม
นี่พานไก่กระโดนครับ นี่ดูรูสุ่มด้วย
เออรู้ซุ่มใหญ่
โคตรใหญ่เลย
ออกไปเลยนี่
เออ คนอะไรซุ่มในปลาไหล
ผ่านผลก็สุ่มเหมือนกัน
คนอะไรซุ่มในปลาไหล เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงพี่น้อง
มันออกไว้เลยนี่
ยังว่าปลาไหลมันจะอยู่เดี๋ยวนี้ อันนี้ผมกลัวเป็นปลาดุก มันแปลกๆไหม
โดนไหมพี่โดนไหม
มันคุกคุกคุก
ไม่ออก
ไม่ออกด้วยปลาไหลอะไร
ยังไง
ยังใหญ่อุ้ยไม่ใช่งูชัวใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นน่ะ
เฮ้ย
ของพี่อ่ะ
โดนไหมพี่โดนไหม
ไม่ข้ากำลังพิสูจน์ข้ากลัวเป็นปลาดุก
ไปดูไหม
อุ้ย ปลาดุกไม่ดุกก็ช่อนเลยเฮ้ย
ตัวใหญ่ดิ
อือ
เอาสักครู่ครับผม
เดี๋ยวเอาเอาเอาเป็นตัวตัวไปครับ
อืม
เนี่ย นานอยู่แล้วกันนี่
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งโอ้ตัวนี้ลูก
เฮ้ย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 ใจเย็นชิน
เอาเอาเร็ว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 
ผม เซนเอสขากลัวเป็นปลาดุก
แอดมึงเอาดู
ขากลัวเป็นปลาดุกอือข้าขอพิสูจน์กัน
แอดเอาดู
เดี๋ยวถ้าเป็นปลาขาวข้าจะไล่เลย เฮ้ยเออปลาขาวปลาขาว
ฮะ
ปลาขาว
ปลาขาวนี่
เขาใหญ่เออมันเฉียวกันนี่ เขาใหญ่อันนั้นกับเขาใหญ่
เอากับผมผมว่าจะปัด
เขาใหญ่เขาใหญ่
นู่นนู่นนู่นโอ๊ตน่ะโอ
โอ้ยกำไม่รอบเลยเฮ้ย้ กำไม่รอบ
โอ๊ตนั่นไหมไอ้เจ้าเห็นไหม
อืม
กำไม่รอบ
ปื๊ด
โอ้มันกำไม่รอบ มันใหญ่
โอ้ฟันผลว่ากำไม่รอดทุกคน
นี่แต่กำไม่หล่นสมัย
ที่นี่มันจะลุดมือเด้
ใส่
นี้
มันจะลุดมือเด้
ยามมันไหม โอ้ยทุกคน
โอ้มันจะลุดมือ
เอาดีๆเอาดีๆ
แม่ไข่ถึงทุ่งตัวยังใหญ่
อันนี้ผมก็ไม่กล้า ปล่อยครับ
โอ้มันหลอกสองมือก็เอามือออกไปได้ที่นี่
ไงวะไงวะ ไงนั่นน่ะพี่
เออ ไหน
โอ้ย
มันตะเพียนอุ้ย เอาไงเราที่นี่
แห้งแดงแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไง
ใส่ย่ามไหม
พยายามพยายามพยายาม
อุ้ยไม่ได้
ไหนดูดู
พานไก่ก็มาช่วยไม่ได้
<laughs> ช่วยไม่ได้แล้ว มา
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 หาผู้ช่วยกัน
เออหาสวยมา
เจ้าแหกหู
เอา
นี่ครับ
ไง
โอเค
ช่วยกันพี่น้องเลย
ครับผม โอ้ใหญ่กันดื้อเนาะ
โอ้โห เปล่งๆเลย
ไอ้มูนั่นก็ซ้ำนี่แหละไอ้มูนั่นก็ซ้ำนี่แหละ
โอ้ยนั่นน่ะตัวนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะตัวโคตรใจเลย
มีตัวนึงพี่
เออเอาเดี๋ยวเอาไหนเดี๋ยว
แม่ซุนต้นไม้ไปอย่างคักเนาะนั่นนั่นน่ะ
ไปถึงเลยไหม
ครับ นี่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างใหญ่เลย
เนี่ยมีตัวรุ่นนี้แหละ
โอ้พันไก่
มาเอาปลาไหลดิ
จัดการเพื่อน
ไอ้อ่อนงอนไงปลาไหล โอ้
ข้ารอเจ้าเสียทีเดียวดีกว่า
พี่น้องเลยปลาไหลติดสุ่มพันไก่อยู่ยังเอาไม่ออกไม่ได้ครับ ดูตาสุ่มพี่น้อง โทษเถอะพันไก่ต้องเอาอันนี้เหยียบไว้ครับ เอาเองจะมีปัญญาเอามันยังไงปลาไหลนี่
ตัวตาสูงครับดูปวมือผม
เฮ้ยพันไก่เออเดี๋ยวเจ้าเอาแขนเสือแขนยาวพอดีเลยจับเหมือนเองตอนเองเที่ยงปลาไหลอ่ะ โอเคมา
เอาโอเค
เขาเซียนปลาไหลอยู่ละเอาให้ได้เด้อ
จับไป มาเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนบอกโดนปลาไหลแล้วครับ
เอ๊ะก็สุ่มเจอไง
ดูรูสุ่มแล้ว
สุ่มหมานตะไป
ดูรูสุ่มครับ
โอ้ยดูรูสุ่มแล้ว
เอ้า
ขาด นี่ครับวิธีเทคนิคเพิ่มแรงเสียดทาน
ฉีกเสือครับวิธีเทคนิคคือฉีกเสือ
<laughs> ไม่ใช่จริงเดือน
จิกเสือกันเลย
เสือขี้เสือขี้ขาด
เสือจิก
เทคนิคคือฉีกเสือครับผม
เสือผู้
จะได้เอาปลาไหลง่ายๆไหม เมตร
ปึ๊กดีดิ
นี่ แต่ไม่ใช่งูชั่วนะ
จับแล้วเนาะ
เอาเลย
ไม่ใช่งูใช่ไหมเพื่อน
เมื่อปลาขาวใหญ่กับไปหนุนเอาไม่ทันครับไอตัว
โอ้ไปถึงนู่น
รุ่นเดียวกันแหละรุ่นแม่สี่นิ้วห้านิ้วเนี่ย
ออกมาเลยนี่
ผมผมกลัวจะเอาไม่ได้ก็กลัวนั่นเนี่ยปลาไหล
มันเห็นหรอ
เอ้า ไปแล้ววะ
มุดลงกี่คนไปแล้ววะใคร
เฮ้ย
เอ้ยไปแล้วนี่
ฉาหมดนี่วะ
กลัวจะจัดแจง
บอกรู้เถอะครับว่า
เงินเดียวรู้อย่างกว้าง ไปเลี้ยวดินะ
เรียบร้อย
เลี้ยว
ไปเลี้ยว
เออ
โอ้ยพี่น้องไปเลี้ยว
อิงขาดพิษครับอิงต้องมาเอาปลาไหลก่อน พิษขาดเลย
โอ้แต่ยังว่าแหละมันไม่น่าจะเอาได้อยู่แล้วไงปลาไหลโอกาสได้น้อยมากอะ ไปแล้วครับไม่ต้องเสียดายไหมนะครับเอาปลาขาวใหญ่ดีกว่า มานี่ตัวสุดท้ายครับพี่น้องว่าจะกลับบ้านแล้วครับฝนละลืมครับผมเดี๋ยวกล่องจะพังครับ มานี่กล่องเชิงกันน้ำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้มันเชิงเก่า โอ้นี่ตัวสุดท้ายครับผมครับ ใหญ่จริงพันไก่สุ่มมาได้ครับ
เป่ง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 
เอ่อเริ่มดึกครับสี่ทุ่มแล้วน้ำมันเริ่มลงครับพี่น้องปลาก็เชิงเริ่มเลิกขึ้นเนาะก็เลยว่าจะกลับกันแล้วครับแล้วก็ฝนมันเชิงย่อยเมียตอกแตกตอกแตกได้นี่ตัวสุดท้ายดูเอาเถอะแม่พี่น้องเลยดึก
เบาบางแล้ว ยังใหญ่
ดึกดึกนี่จีอาจจะขึ้นอีกได้ตัวใหญ่ๆเนาะ โอ้ยแต่แค่นี้ก็พอกินแล้วล่ะครับเอาแค่พอกินครับผม
นี่นี่ก็สองสามโลเลยสองโลเลยเออ
อู้สามโล สามโล
ได้ยี่รอบคนละโลครับ
โอ้ ครับไปแบ่งกันกินครับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานเรานะครับวันนี้มากันสามคนกับผมพันไก่นะครับจากช่องไก่คนหากินเนาะฝากกดติดตามนะเด้อใครยังไม่ได้ติดตามครับผมครับแล้วก็ฝากดูคลิปดาคลิปสนุกด้วยกันครับผม
ครับ
เออนี่ก็เซียนแอดครับช่องวันยุทธหาอยู่หากินครับผมฝากติดตามแล้วก็ไปดูคลิปได้ครับคลิปสนุกเหมือนกันครับผมครับ
ฝากเลยครับ
ทีมงานเราถ่ายคลิป กันทุกคนนะครับนี่ละเอ้า เดี๋ยวไปแบ่งกันกับบ้านเด้อพี่น้องปลาก็อยู่ในทุกปุ๋ยนี่แหละตามที่เห็นในผลงานนะครับผม สุ่มให้ดูหม้อถูกตัวครับผมครับ <laughs> อืมโอ้โหพี่น้องเอ้ย
โอ้
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ